เฮห้าสามชากลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชากว่าใครฮือห้าถ้าสามชาถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยถ้าไทยถ้าไทย I like beat you
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้หรือเอายังไงอะ
ที่นี่เธอจะทิ้งแต่บอกนี่นี่เธอไม่สนนี่เธอยังย้ำจังหวะฉันมันสับสนนี่เธอยังไม่คิดสไตล์แบบนี้กำลังจะฮิตอีกสามชาติรอคุยสามคนเปิดมาเป็นใครก็กรีดแดดี้กันสุดชีวิตสร้างไม่อายใครสไตล์ไทยยังไงก็จี๊ดนี่เธอจะเฟี้ยวรอแต่นี่นี่เธอจะเฝ้าคาราบาวเริ่มไว้คิดถึงจังหวะไทยบีททำวันนี้พกเพื่อชีวิตจังหวะที่คนไทยกรีดฟังดูซิตั้งแต่เกิดมากี่ปีสามชาติขึ้นปั๊บเอวขยับอะไรก็ยกทุกทีเอาละไม่พูดก็รู้ดีโปงโปงชึ่งแช่ว่าก็รู้ดีดีเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆหลับตาเปิดใจปล่อยสาม ชาพาไปเที่ยว
You wanna dancing tonight and everybody อยากจะดิ้นก็ไม่ต้องแคร์อะไรอะ รำวงหรือรำซิ่งจากใจ someone จะมองเราดิ้นเราดิ้นเรามาเรามันกันแบบไทยอะ
เอาเฮห้าสามชากลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชากว่าใครฮือห้าสามชาถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยถ้าไทยถ้าไทย I like beat you
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้หรือเอายังไงอะ
แล้วอย่างพวกหนูอะคะ ถือว่ามีประสิทธิภาพพอหรือยังคะ
ก็ยังไม่ค่อยเห็นผลงานนะครับ
นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้น
แล้วก็ไปเจอผู้ชายหล่อๆเสียดายไม่ได้ ไม่ได้ชวนเพชรชลีไปนะครับ
นี่แหละเสียดายอาจารย์ผู้ชายหล่อๆนี่ เป็นคนที่เขิน
ก็ก็ดูดูหน้าตาดีเราจะคัดหน้าตาก่อนครับ
ถูกค่ะเราจีนี่ทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์นี่ดีทุกคนค่ะ
เราจะคัดตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ถ้าหน้าตาไม่ดีนี้เราจะไม่คัดเลยครับ
เพราะว่าเรียนต่อไม่ไหวจริงๆหน้าตาไม่ดี
ไม่ไหวจริงๆเพราะเราต้องใช้หน้าตาในการเรียน
ต้องค่ะ
เราจะได้รู้กันว่าเราจะได้ลดต้นทุนอะไรกันได้บ้าง
ค่ะอาจารย์ขอสามคำเลยค่ะสามคำเท่านั้นเกี่ยวกับ cost down
ทราบเหรอคะลดและลดและลดค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
โอเคค่ะ ค่ะ
พอเถอะ
รำวงหรือรำซิ่งจากใจ someone จะมองเราดิเราดิ้นเรามาเรา